เราไม่ได้ทำคลิปแกล้งเฟรมมานานแล้วใช่ไหมวันนี้เรามาจัดให้นะคะทุกคนโดยที่เราเนี่ยรวมหัวกับแชมป์นะทำโชคยาวจากไม้ไผ่นะทุกคนเราก็ไปตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนี่ผู้ตัดให้ของเรา
พี่ แพรต้องบอกว่าพี่แพรเป็นคนคิดนะผมไม่เกี่ยวนะพี่เฟรม
เฮ้ยหักไหมอะหักแล้วเฟรม
มึงกูจะกลับยังไงกูไม่ตลกอันนี้ไม่ตลกอันนี้
เฮ้ย พี่
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องป๋าเฟรม 90 องศานะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่บ้านน้องช้างนะคะทุกคนซึ่งวันนี้ตามจริงอะเฟรมอะมีนัดกับช้างว่าจะเอารถอะมาแข่งกันด้วยรถฟินนะคะทุกคนแต่บังเอิญว่าฟินก็มีปัญหาก็คือเบรกพังหรืออะไรนี่แหละแล้วรถช้างก็ยังประกอบไม่เสร็จอะไรไม่ครบเลยต้องวิ่งไปหาอะไรกันข้างนอกแต่ไม่เป็นไรนะคะทุกคนวันนี้เราคิดออกอย่างหนึ่งเราไม่ได้ทำคลิปแกล้งเฟรมมานานแล้วใช่ไหมวันนี้เรามาจัดให้นะคะทุกคนโดยที่เราเนี่ยรวมหัวกับแชมป์นะทำโชคยาวจากไม้ไผ่นะทุกคนเราก็ไปตัดไม้ไผ่มาเรียบร้อยแล้วนี่ผู้ตัดให้ของเรา
พี่แพรต้องบอกว่าพี่แพรเป็นคนคิดนะผมไม่เกี่ยวนะพี่เฟรม
มันจะหักไหมเอาจริงๆเอา
มันก็ต้องหักอยู่แล้วพี่ คือผมกับไอโก้ไม่เกี่ยวนะพี่เฟรมผมจะบอกตรงนี้นะคือพี่แพรเป็นคนคิดทุกอย่างแกนั่งดูเนี่ยพี่แพรนั่งดูช่องพี่ยูบายอ่ะแล้วแกบอกว่าแกจะแกล้งพี่อ่ะพี่ดูคลิปแล้วพี่ห้ามว่าผมนะผมบอกแค่นั้นแหละ
แล้วมัน ถ้าแก ถ้าเฟรมขี่ไปแล้วหน้า ทิ่มอย่างงี้ก็ไม่ต้องโกรธเขานะไม่เป็นไร
โอ้ไม่เป็นไรพี่เฟรม
ไม่เป็นไรมีประกันอยู่เผื่อเขาได้เงินประกัน
ไม่ พี่แพรก็หาแฟนใหม่เลยฟรีเลย
ไม่เป็นไรพี่ได้เงินประกันฟรีด้วย
เอาเหรอโอ้โหสุดยอดไปเลย งั้นเดี๋ยวผมขันหลวมๆแบบให้ทิมแค่วเลยแกมาแกต้องลองอยู่แล้วพี่เชื่อผมดิ
เออใช่ทุกคน
ตอนนี้กำลังให้โก้ถอดอยู่พี่ถอดปุ๊บแล้วเราก็จะแบบแกกลับมาแกก็อาจจะงงนิดนึงว่าเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ยหัวร้อน
แล้วมันจะยาวไงมันก็จะสูงขึ้นอย่างนี้หรอ
ใช่พี่มันจะสูงขึ้นผมได้แก้แค้นด้วยไงเพราะว่ารอบที่แล้วแกแกล้งรถผมเฮ้ยแต่ผมไม่ได้คิดนะพี่เฟรมผมไม่ได้คิดนะผมบอกแค่นั้นแหละ
อ๋อ มันก็จะเหมือนแบบ <laughs> ไม่ได้คิดนะแชมป์ไม่เกี่ยวนะ
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
แต่ เหลาไม้ไผ่ให้แล้วนะ
ผมแค่เราไว้ไผ่นะ
มันก็จะทรงเหมือนรถ chopper ทุกคนที่เขาขี่กันห้องนะ
มันก็จะหน้าออกไปอย่างนี้พี่แอร์เราโชว์มาอยู่อย่างนี้ ไม่น่าหักหรอกมั้งพี่ไม้ไผ่นี่ไม่แบบ
อ๋อ เท่ากันไหมเนี่ยตัดเท่ากันไหมเนี่ย
เท่านี่ผมไปนี่จากรถแถวบ้านเนี่ย
รถไหน
รถนี่แหละรถแถวบ้านนี่แหละรถป่าไม้ไผ่แถวบ้านนี่แหละ
แสดงว่าที่นี่มีเยอะนะทุกคนนะก็เดี๋ยวทุกคนรอก่อนนะคะแป๊บนึงเดี๋ยวเราให้น้องโก้ทำก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาให้ทุกคนดูกันค่ะโอเคค่ะทุกคนตอนนี้รถของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนดูดิ
โคตรเท่พี่โคตรเท่อะเท่ป่ะ
มันจะขี่ได้แค่หนึ่งรอบแล้วก็หักเลย
เฮ้ยพี่มันมีระยะยุบอยู่นี่ไง
<laughs> มันแบบ ใช่หรอเนี่ย
ล้อโคตรลื่น
ใช่หรอเฮ้ย
โอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฮัก
เฮ้ยหักยังวะ
ตั้งขาตั้งครูก่อน
เฮ้ยไม่เองต้องเอาไปขับโชว์ก่อน
ตั้งขาตั้งครูก่อนโชว์ลื่นรอลื่น
ยกดิยกดินี่เดี๋ยวผมยกให้ดูเอาโก้ยกไหนมา
มันอยู่ไงได้
หนึ่งสองสาม โอ้โอ้
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ โหล้อโคตรลื่นอ่ะเพราะว่าพี่เฟรมชอบอ่ะพี่แกชอบล้อลื่นอะไรอย่างงี้แหละ
เดี๋ยวแกกลับมาแล้วเอ็งไปขับเลนก่อน
แล้วถ้าคนรถไม่มีเบรกด้วยนะ
เออแบบ
แต่พี่คิดว่าเฟรมนั่งแล้วน่าจะหักแน่เลยอ่ะ
ก็แค่อ้วนนะพี่อุ้ยพี่ขาแค่อ้วนเนาะธรรมดาเลย
โอ้ย ก็ดูขนาดแค่เชนนั่งคนเดียวยังแบบว่าดูไม้ดิดูไม้มันโยกดิ
เฮ้ยพี่เพียลองอ่ะให้พี่เพียลองเลย
ไม่เอาพี่กลัว
ไม่มันมีขาตั้งคู่อยู่พี่เพียลองอ่ะ ได้อยู่ ยังไง
มันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ
แต่ว่าไม้ไผ่มันแข็งแรงอยู่นะผมว่าเราน่าจะไม่ต้องใส่โช้คละ
ถ้าพี่อ่ะได้อยู่แต่ถ้าเฟรมอ่ะไม่น่ารอด
พี่ว่าไปซื้อเขาอยู่บ้านไหมล่ะนี่แหละผมว่าเท่ดีอ่ะ ครับไปไหนกัน
ลงทีหนึ่งปึ๊ก
ครับไปไหนคนกระมวงอ่ะดูงี้
จุกเลยอ่ะทุกคนหน้าค่ะ
มันเหมือนเอ้ยถ้าเราใส่อาร์ม2 เมตรเราใส่อันนี้มันจะเป็นไงวะพี่
เออ
ใส่อาร์ม2 เมตรเราให้พี่เพียครับไปซื้อกับเขาคนมองกว่าพี่ครับไอ้นั่นอีก
เฮ้ยไม่ดิ
ไปก็เราเอาไปครับถนน
จะนั่งตายใครอย่างนั้นเหรอ
พี่แม่งแรงว่ะ
มันหักเด้อ
เดี๋ยวผมลองครับก่อน
ไปซะไปซะ
เฮ้ย
ไม่เราไม่มีเบรกนะพี่
มันไม่มีเบรกไงมันอันตรายตรงนี้แหละ
แต่ว่าขาหลังมันไม่มีเบรกไง มันจะเลี้ยวเขาไม่ได้ใช่ไหม
เดี๋ยวเราขับไปไกลบ้างนู้นขับไปซะ
ขับทางตรงอย่างเดียวพอ โอ้
สอง
เฮ้ย
พี่
เฮ้ย พี่ว่ามันไม่น่ารอดหรอกมันไม่มีเบรกไง
แกมาแบบแล้วมันหักก่อนอ่ะ
ไม่ เอาจอดไว้หน้าบ้านเลย
เออลองแกมา
จอดไว้หน้าบ้านเลย
เดี๋ยวให้แกมาดีกว่าพี่
แชมป์มาแล้วเสียงรถมาแล้ว
อะไรเนี่ย
เอาแล้วเรื่องนี้ไม่เกี่ยวนะครับ
ไม่รู้วิธีเอ้ย ผมไม่ได้ทำ
เฮียอะไรเนี่ย ไม่แล้วกูเป็นงั้นอ่ะ
ใครทำอ่ะ
พี่ดูเลยว่าใครยิ้มอยู่คนนั้นแหละทำ
อะไร อะไรเนี่ย
โอ้
โจ๊กยาว 2 เมตร
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไปไหนมา
กูสาดเอารถมาวิ่งด้วยนี่มึงขนาดนี้เลยเหรอ
เฮ้ยพี่ผมเปล่านะพี่จะมาวิ่งกับใครเพื่อนผมเหรอ
กูนัดไก่ช้างกูไปซื้อเบรกหลังมาทำเนี่ย
ผมไม่รู้เรื่องนี้
มีลูกปืนด้วย
ออกจากที่พี่
ดูดิ
ผมก็เดิน
มึงลูกปืนใครมาเนี่ย
ไม่ผมก็เดินออกมาผมก็เห็นอย่างนี้แหละ
อ้าวแพ้
ผมก็ไม่รู้
ไม่
พี่แพ้เป็นตัวการแน่เลยใช่ไหม
แชมป์ไม่เกี่ยวแต่แชมป์เป็นคนคิดแชมป์ไม่เกี่ยว
เฮ้ยไม่เกี่ยวผม
มึงปะเนี่ยมึงอ่ะ
ไม่เกี่ยว
บ้าผมก็ไปกับพี่ผมไม่เกี่ยว
ไม่ไอ้ช้างอ่ะมันคิดไว้มันวางยาพี่เพราะว่าพี่แข่งกับมันใช่ปะล่ะ
มั่วมั่ว
มันเลยแบบวางยาไง
มั่ว
มึง
วางยา
แล้ว
เขาเรียกไปไล่เบาพี่
จะมาให้มาอะไรตอนนี้
ไล่เบา
เดี๋ยวพี่ก็จะอ้างไม่เดี๋ยวพี่จะอ้างว่าพี่หนักใช่ปะล่ะไอ้ช้างมันเลยบอกว่าเออคิดให้ไล่เบา
เอาแล้วหมอบไปเขาจะได้เดือดยังไงไง
อ๋อ
ให้
เฟรมแชมป์ไอแชมป์กับโก้ลองขี่กันนะ
เฮ้ย
แรง
ใช่เหรอ
พี่ลองมาล่ะพี่
แรงแรง
ไอ้เหี้ยถ้ามันขี่ขนาดนี้นะมันหักแน่นอน
มันขี่ได้จริง
ไม่หาขี่
เอามันขี่ได้
กูไอ้ท่อโอ่งกูว่าหลุดแล้วเนี่ยให้กูขาท่อนี้อีกเหรอ
แล้ว
แม่เป็นไงความรู้สึกเวลาพี่โดนแกล้งอ่ะเป็นไง
พี่ลองไหมล่ะพี่ลองดิ พี่ลองขับดิ
อะไร
เวลาพี่โดนแกล้งเป็นไงนี่แหละผมบอกแล้วว่าบ้านเนี้ยมันอยู่ยากนะพี่ถ้าใจไม่แข็งพอใจไม่นิ่งอยู่ไม่ได้บ้านเนี้ยผม
โอ้แม่ง
อันนี้ลองเปิดคันเร่งดูยังเป็นไงเนี่ย
เปิดแล้ว
แล้วทำไมรถก็ใส่ไม่แน่นเฮ้ยรถมาเดี๋ยวชน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ลอง
ไล่เบาไล่เบา
ไอ้เหี้ยมันจะภาพไหมเนี่ย
ผมเอาไปเข้าป่าดีกว่าพี่
เฟรมมันไม่มีเบรกนะขี่ดีๆอ่ะ
พี่อันนี้รถวิบากนะ
เอามึงทำอะไรเนี่ย
ใส่เกียร์สามพี่รถมันแรง
รถวิบากนะนี่ไปเข้าป่าไหมเนี่ย
ไอ้โกล้องดูแกได้ พี่ไม่มีเบรก เดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย โอเท่โอเท่ พี่บ้านเขาพี่บ้านเขา
ไอ้เหี้ยเอ้ย มึงขับไปนี่นะมึง
พี่เอางี้แหละกลับเลย
รถโอ้โห
รถ
ไปทัวริงป่าเลยพี่
คุยขับ
เอาไปขี่ให้มึงขี่เอามึงขี่ให้กูดูนี่เดี๋ยว
ป่าดีกว่าดิ
ไม่ผมขี่แล้วให้ช้างขี่เลย
กู
เนี่ยเดี๋ยวเจอ
กันก่อน เดี๋ยวรอแป๊บนึงเอารถก่อนเอารถมาไปไหนไปบ้างอ่ะ
เออต้องให้คนตัวเบาๆขี่นั่นแหละ
ผมเรียกว่ารถวิบากอ่ะ
ก่อนด้วย
chopper เนี่ย
เฮ้ยพักด้วย
มาดิแพ้มา
ไปก่อน
น้องๆมึงดูดิสรรหาสรรขวานทำขึ้นมาเดี๋ยวไปดูดิมาทำมันจะขี่ได้เปล่า
เฮ้ยเมื่อกี้ได้เหรอเนี่ย
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
หักหัก มันเหมือน chopper ไอ้ไหนแต่มันหักนี่มันเกี่ยวมันหัก
เย็นเคเย็นเคเอาว่าเอาว่า
ให้
พี่มาขับไหม
แค่นี้พอแหละ
พี่มาดีกว่าเพราะว่าผมไม่ไหวว่ะ
ไปไกลกว่านี้ไม่น่ารอด
หนักรถหนักเลย
ไอ้เหี้ยหักมานี่พ่อเธอนี่ซื้อใช้เลยนะ
ผมไม่ได้เป็นคนทำอ่ะ
แล้วเบรกทำไมไม่ใส่ด้วยเบรกเนี่ย
มันเบรกไม่ได้พี่
แล้ว อะไรเนี่ยมายึดเนี่ยแล้วจะเบรกไงนะ
อ๋อมันก็ต้องยึดไปก่อนไง
เบรกอ๋อเบรกบลูทูธ
ใช่บลูทูธ
เอามันลุยป่าได้จริงนะนี่เดี๋ยวผมโชว์
หมดเลย
จริง
ป่าขาบเมื่อกี้เด้อ
ไหน ค่อยๆลุยหน่อยนะพี่ปิด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตามไปตามไปดิ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหักไหมอะหักไหม
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
หักแล้ว
พี่ล้อมันหายอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยพี่ล้อหายไปไหนอ่ะ ไอพี่ผมไม่ได้ตั้งใจนะ เฮ้ยพี่ล้อไม่แล้วเราจะเอากลับยังไงอะ
อันนี้ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่รู้อะไรผมไปกับพี่อ่ะ
ไอพี่ลองจับรถดิมันยังขับได้อยู่นะเนี่ย
คุยแล้วท่อมันต้องเบิกใหม่ป่ะดิ
นี่ไม่ใช่ท่อบุบอะไรเหมือนแล้วเหรอ
ไม่ท่อหน้าแดงทนพี่ทนแกใช้วัสดุอย่างดี
วัสดุอะไร
ไอ้ไทเทเนียมจากอิตาลี
โอ้โหคุยมายำรถกูอีก
มันจะปวดว่ะ
โอเค
โอ้
โอเคทุกคนไป
โอ้โห
กลับบ้านดีกว่านะป้า
พี่ จับรถหน่อยดีรถตัวเองอ่ะ
เฮ้ย พี่ต้องจะใส่ยังไงอ่ะ
เอาพี่ก็กลับอย่างนี้เลยฮะ
โอ้มึงยกดิมึงยกดิ ยกดิยกดิ
สุดแล้วเนี่ยสุดแล้วเนี่ย
ใส่ได้ใส่ได้ยกดิยกดิ
เอา
สุดแล้วใส่ไม่ได้
ไม่ได้พี่อ่ะเนี่ยพี่ชอบเนี่ยมันฟิตพี่ก็ยัดอยู่นั่นแหละ
มันใส่ได
พี่ชอบ้ฝืนธรรมชาติ
แพรมานี่ดิ
จะให้เขายกยังไง
ไปไงพี่
ไป
อันเนี้ยได้อยู่เฟรมไป
แต่เมื่อกี้
มึงยกมาเร็ว
ถ้าไม่หักกับผมขึ้นไปบนนู้นเลยล่ะ
มาเดี๋ยวเขายัดให้เลย
เอาดิเอาใส่
ไอพี่แต่มันขับ
ทางไหนทางนี้ใช่ไหม
ในป่าดีว่ะ
มันใส่ได้โอ้
มันใส่ไม่ได้
มันไม่ได้เฟรม
มึงกูจะกลับยังไง
เดี๋ยวผมเอาล้อกลับให้ไปพี่ก็เอากลับ
หัวจะปวดว่ะ
กลับแล้วนะ
เดี๋ยวมันช่วยยกก่อน
เอาพี่ก็ยกไปดี
ไอ้กูไม่ตลกอันนี้ไม่ตลกอันนี้
ไอพี่รถใครรถใคร
รถกูนี่แหละ
จอดทิ้งไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวใส่ล้อได้ค่อยกลับมาเอา
โอเคครับ ก็เอาไว้นี่แหละเดี๋ยวผมกลับมาเอาให้ครับ
เดี๋ยวใส่ได้ค่อยกลับมาเอา
ตลกอีกแล้วตลกอีกแล้ว
ทิ้งไว้นี่ก่อน
ตลกอีกแล้ว
ก็เหมือนเดิม
เนี่ย เฟรมเอากองฟางกบๆไว้เนี่ย
เออใช่พี่
เอารถ
อย่าตลก
กบกอง
ฟางมาเอง
อย่าตลกอย่าตลก
ฟางไว้ กบกองฟางไว้
อย่าตลก
เอา
เฮ้ย
รีบใส่ดิ
พี่มีแผนพี่นะ
กูจะตบให้ดูเนี่ย
เฮ้ย
เร็วๆเร็วๆรีบใส่รีบใส่
เอาเรื่อง
เดี๋ยวเขาจะออกกำลังกายเขาไปละ
เฮ้ยมึงช่วยถือดิไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ยแล้วมึงคอยจับกูด้วยนะ
เอาปลากลับบ้านมา
คุยเย็ดแม่ไปมึงไปกันเลยพวกมึงอ่ะมึงไปกันเลย
ไปบอกให้ไปอ่ะเฟรมไล่ให้ไปอ่ะปล่อยดิ
มันหนักกันเนี่ย
หนักก็หนักอี
โอ้พี่หนักไปไม่นี่แหละ
เอา
เฮ้ยพี่
เฮ้ย
เอ้ยพี่ขึ้นดีๆนะไปละ
ไปดีกว่า
เฮ้ย
เออเฟรมมาไล่เรากลับแล้วเราไปดีกว่าป่ะ
ไปทุกคน
ไปดีกว่าพี่
เอา
พี่แบงค์คิดดูแกจะตบไม่แพ้ด้วย
มึงกวนส้นตีนกูเหรอไอ้สัตว์
เออ
ไป
ช่วยเหลือตัวเองนะเฟรม
มึงโอ้โหมึงโอ้ ไอ้เหี้ยหักเลยเนี่ย
จริงด้วย กลับจริงด้วย
มึงกลับมาดิ เย็ดแม่มึงกลับมาดิมึงกลับมาดิ ไอ้สัตว์เฮ้ยแล้วรถกูล่ะ
เอาไว้นั่นแหละ
ไอ้เหี้ยดิ มึงกลับไปไหน เย็ดแม่ดิ
อะไร อ่ะเอาล้อไป1 2 3
ถามแม่ เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวกูฟาดด้วยไม้ไผ่เลยดิ
เบ้
เอารถมา เอารถมา
ได้เหรอได้เหรอเอาเลย
พี่
กูบอกเอตองแน่กูรับผิดชอบเลย
อ๋อนี่เครื่องขนาดนี้ยังไม่พังเลยเนี่ยเห็นไหม
ตลกแล้ว
เฮ้ยเอาไว้นั่นแหละพี่เอาไว้นั่นแหละ
ไปเก็บมาไอ้เหี้ยพวกมึงไม่เก็บนะไอ้สัตว์
เฮ้ยเดี๋ยวผมเก็บให้นะโอเคทุกคนก็สำหรับใครที่แบบว่าขอให้ผมแกล้งแกนะทุกคนก็จัดให้แล้วนะจัดให้ตามคำขอนะทุกคนแกแม่งโกรธจริงว่ะนายเราบอกนายแล้วว่าจะไปทำ
เราไม่ได้ทำ <laughs> ผมยังไม่รู้เรื่องเลย
อ้าวเดี๋ยวจะเอาไม้ไผ่ฟาดหำเลยนี่
มาพลาดดิ
โอเค
เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่
รองเท้าแม่งไม่เอา
เออรองเท้าไม่เอาเลยพี่แพร
ไม่ใส่รองเท้ากลับบ้านเลย
ไปง้อแกด้วยนะ
ไม่ง้อช่างมันทิ้งไว้แม่งเนี้ยแหละใครอยากได้ก็มาเก็บเอานะทุกคนอุ้ยดูจี้หมา
ขี้ โดนขี้ได้
เฮ้ยดูขี้วัว
โดนขี้ได้โอเคทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องป๋าเฟรม90องศาด้วยนะครับสำหรับใครที่ขอให้ผมแกล้งผมก็จ่ายให้แล้วนะแต่ว่าไม่ใช่ความคิดผมเป็นความคิดพี่แพร
ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย
ไปเลยไปเลยเอ้ามันออกมา
ทุกคนเราจะเอากลับยังไงหาวิธีอยู่ <laughs> ตอนแรกว่าจะขี่ยกหน้ากลับ
เอ้า รถผมมีน้ำมันน่ะอ๋อ
รถพังไหมเนี่ย
น้ำมันหมดแน่เลย
เรียบร้อย
เอาแล้ว
น้ำมันหมดเอ้าผมอ่ะ
<laughs>
มันออกว่ะ
แต่ใกล้ใกล้มันหนีถาม
เฮ้ย เดี๋ยวให้มันร้อนกันดีมันร้อนกันนะโก้ไป
ทุลักทุเลมากเลยอ่ะ
น้ำมันมันดับอ่ะพี่
มาซอยแม่
<laughs>
โอ้ย อย่าลงนี่เด้ออย่าลงนี่เด้อลง
น้ำมันบอลลง น้ำมันลงเอาลงเลยก่อน
เอาโก้ไอ้
อย่าหาทำนะต่อไป
พี่เบลมา
ดูดิ เละไปเลย